พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสามคนก็จะขอมาเว้าถึงข่าวสารในแวดวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เรา
ค่ะ
ค่ะ
จะมาขอเจาะลึก เจาะลึกก็คือขอวิเคราะห์ นางเอก LGBTQ นั่นคือน้องแพรวธิดานางเอกของเสียงวิหคครับพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ตั้งแต่น้องขึ้นมาในฤดูกาลนี้นะ ขึ้นมากลางๆฤดูกาลเนาะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดให้มีกระแส จับตาไปที่น้องว่าจะเป็นจังได
จับผิดด้วยนะ
เออ
จับผิดนำ
จะเป็นยังไง
อืม
เขาก็มองว่าการเลือกอะนางเอกครั้งเนี้ยของผู้บริหารเสียงวิหคอะคุณเลือกผิดหรือเลือกถูก
อ่า
อันนี้คือกระแสออกมาณตอนนั้นนะ
อืม นะตอนแรกๆเนาะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ภาพจำภาพเดิมๆนะครับผมคำว่านางเอก
อืม
ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่หวานผมยาวแมันบอ
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
เขาจะจำอย่างนี้จำมาตั้งแต่สมัยแบบเขาเอิ่นว่าแต่โดดแล้วแฟนคลับ
ค่ะ
อืม
หมอลำก็จะจำภาพนี้มา แต่คุณลืมไปบอว่า เขาเอิ่นว่าโลกอ่ะ แล้วก็ประเทศไทยตอนนี้เขาพัฒนาไปหอดใสแล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับผมประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะในเรื่องนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พัฒนามาไกลแล้วในเรื่องของเพศที่ 3 แล้วกับยิ่งรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะมาเป็นรัฐบาลในเร็วๆนี้
ค่ะ
เพิ่นกับผลักดันพรบ สมรสเท่าเทียมพ
เท่าเทียม
ค่ะ
รบแต่งงานชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ให้เท่าเทียมกันทุกเพศทุกวัยแล้วก็คือ ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสไม่ได้ปิดกั้นทางเพศแต่อย่างใดแล้วแหม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว
ก็คือสามารถเฮ็ดอาชีพหยังก็ได้
แมนเพราะฉะนั้นแล้วคนเราทุกคนนะครับผมถ้ามีความสามารถและถ้ามีโอกาส
ค่ะ
แล้วถ้ามีความตั้งใจมีสปิริตมีเขาเอ่นว่า มีความฝันอยากจะเป็นอะไร ถ้าคุณมีความตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนมาพอ
ค่ะ
คุณสามารถเฮ็ดหน้าที่นั้นได้ทุกๆอาชีพโดยที่ไม่มีการปิดกั้นแล้วครับในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็คือว่าน้องแพรวธิดานะคะเข้ามาแรกๆ
ครับ
อันถ้าว่าง่ายๆเลยก็คือเขามองว่า
อืม
บ่มีผู้อื่นแล้วติ
อืม
นางเอกคือสิเอาทอมมาเป็นนางเอก
อืม
อืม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 
บ่มีแม่หญิงแล้วติหาบ่ได้ติคือต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เป็นคำพูดที่เหมือนเป็นคำดูถูกอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคำดูถูกเหล่านั้นกลับมาเป็นแรงผลักดันให้น้องแพรวธิดานะคะ
ครับ
ค่ะ
มีวันนี้มีความสำเร็จมี
ครับ
FC มีแฟนคลับนะคะที่คอยติดตามน้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่น้องหลังจากปิดฤดูกาลไปวันที่ปิดฤดูกาล
อืม
เอาวันที่ปิดฤดูกาลก่อนเนาะก็คือว่ายายของน้องแพรวธิดา
ค่ะ
เราบ่เคยไปเบิ่งหมอลำ เราบ่เคยไปเบิ่งเลย
อืมแต่ว่าหลานมันเป็นหมอลำ
แม่นแต่ว่าเราแบบอายุเยอะแล้วเนาะก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็มื้อนั้นกับบ้านกับฝนตก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
น้องแพรวบอกว่า
อืม
มื้อนั้นบ้านฝนตกยายก็เลยถาม น้านะคะว่าเอ้าฝนตกเฮาสิไปอยู่ติ แต่ว่าคุณยายนั่งรอที่รถตู้แล้วค่ะตอนฝน
อืม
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 ตก แล้ว
อืม
อืม
ปวดแม่ผู้เฒ่าเนาะแล้วก็อยากไปเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
อืมอืมอืม
อืมอืม
พอไปฮอดแล้วก็ป้าคนหลายแท้ คือความปลื้มปิติยินดีนะพี่น้องที่ว่าหลานมาเป็นนางเอกหมอลำที่มีคนที่เป็น FC เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ไปก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็บอกว่ามากเฮ็ดให้กูย่ามว่าซั่นคำ
อืม
อืม
ภาษาบ้านๆเลยนะยายของน้องแพรวธิดาคือมีอายุเยอะแล้วเนาะแล้วก็เว้าบ้านๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
แล้วก็ไปเบิ่งก็คือ
อืมค่ะ
เห็น FC ของหลานที่นี่
ค่ะ
อืม
อ่ะไปเห็น FC ของหลานแล้วก็เลยแบบป๊าด คือมีคนฮักลูกหลานกูปานนี้เพิ่นบ่จังซี่นะ
อืมค่ะ
ก็ดีใจในความที่แบบว่าบ่คิดว่า
อืม
หลานเจ้าของเนี่ยสิมี FC มีคนฮักเพราะว่า
อืม
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้
ครับ
เป็นแบบนี้ก็คือเป็น
อืม
LGBT อะเนาะ
แม่นค่ะ
ก็บ่คิดว่าคนสิให้การตอบรับแล้วก็ไปเบิ่งหลานก็ว่าหลานผู้ง
อ
อื
ามผู้งามื
ม
มค่ะ
คักบ่คิดว่าหลานสิผู้งามได้ปานนี้
หูเข้าใจความคิดคุณยายเลย
เออ
บ่เคยคิดว่าหลานบ่เคยเห็นหลานงามปานนี้เพราะว่าแพรวธิดาปกติเพิ่นก็ตัดผมสั้นเนาะ
เออ
แม
หลังๆเนาะ
ค่ะ
่น
อ้อก็จะดูหล่อไปเลยแต่พอขึ้นเวทีสวมบทเป็นศิลปินแล้วอู้ยแพรวธิดานี่คือสุดยอดคนหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดศิลปินอีกหนึ่งคนเลยนะที่สามารถแบบว่า
แม่นค่ะ
สร้างสรรค์ผลงานสวมบทบาทออกมาได้ถือเข้าถึงบทบาทครับพี่น้องครับตีโจทย์แตกเลย
ค่ะแล้วก็คือแฟนคลับก็ถามยายยายมาเบิ่งไผ
ครับ
ยายก็บอกเลยเด้มายายมาเบิ่งหลานสาวหลานสาวเป็นนางเอกพอเขารู้ว่าเป็นยายของน้องแพรวธิดาเท่านั้นแหละพี่
อา อา
ค่ะ
น้อง FC แฟนคลับต่างมาหาคุณยายคือแบบมาดูแลเนาะ
อ
ค่ะ
แล้วก็สาวสีมักช่วงนึงที่
ืม
น้องแพรวธิดาเล่าให้ฟังในช่องของน้องแพรวธิดานะคะเพจน้องแพรวนะคะก็บอกว่ายายอันเขาบอกให้ยายอันถามหาโฮมน้ำยายตีถามหาร่มกับยายเหรอ
ครับ อืม อืม
ยายก็บอกแม่น ก็คือบ่ฮู้จักว่าร่มคืออะไรพี่น้องคนไทยน่ะเนาะก็บอกว่ามีร่มมีร่มไหมยายเขาก็ถามอย่างนี้แหละมีร่มไหม
อืม
เออ
ยายยายก็เลยบอกว่าบ่รู้จัก
อ๋
บ่รู้จัก
อืม
อ
ยายบ่รู้จักว่าร่มคืออะไรนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นพูดภาษากลางหรือภาษาไทยนะคะ แล้วทีนี้แฟนคลับผู้นั้นนะคะเพิ่นก็ย่างพายายเดินไปแล้วก็ไป คือไปดูร่มนั่นแหละจูงไปตรงที่มีร่มแหละแกบอกว่านี่ได้ยายร่ม
อื
คือฝนมันตกนะเนาะ
อืม
ม
มื้อนั้นฝนตกนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยว่าอ๋อ ก็บ่บอกกูว่าขั้นจองขั้นื
อ
ห่มก็บ่ว่าห่มยายก็เลย
ม
อืม
ว่าแบบนี้เป็นความน่ารักของยาย
อืม ค่ะ
ครับ
สาวซีได้ไปเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าความน่ารักของยายหลานคู่นี้เนาะ
ค่ะอะ
แล้วยายก็แบบต้อนรับแฟนคลับที่ไปเยี่ยมบ้านไปถึง
ค่ะ
อ
บ้านเลยนะแฟนคลับ
ื
ค่ะ
ม
แสดงว่าน้องแพรวธิดาเนี่ยก็คือ แฟนคลับเยอะจริงๆแล้วก็รักจริงไปถึงบ้านเลย
ครับ
แพรวธิดาแซวยายว่าปูเสื่อจนไม่เห็นกระเบื้อง
ค่ะ
ที่ปูพื้นน่ะคือแบบปูไปกว่าไม่พอนั่งต่อไปก็จะซื้อเสื่อหมอนมาไว้ด้วย
อืม ค่ะ
อืม
ผ้าห่มมาไว้ด้วยเผื่อแขกFC จะมาเยี่ยมแล้วก็นอนที่บ้าน
ค่ะ
ครับผม
ก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
คุณยายเนี่ยไปเบิ่งน้องแพรวธิดาเล่นตั้งแต่แสดงเป็นหมอลำเนี่ยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ไปวันไปมือปิดฤดูกาลของเสียงวิหค
ค่ะ
อ๋อ ก็คือเห็นคลิปอยู่ช่วงหนึ่งคือกัน คุณยายไปดูครั้งแรกแล้วคือภาคภูมิใจในหลาน ภาคภูมิใจในตัวน้องแพรวธิดาเพราะว่าอยู่บ้านก็สิใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆมัด
อืม
อืม
ผมจุกกระเซาะกระเซิงพอก็ยายอยากกับเบิ่งคลิปอยู่
อืม
แล้วก็มาแกล้งคุณยายนะนู่นนี่นั่นน่ะนะ
เออ เออก็สไตล์นั้นเนาะ
บ่เคยเห็นหลานสาวตัวเองน่ะแต่งองค์ทรงเครื่องในแบบเต็มเป็นแบบในชุดเครื่องเพชรชุดหมอลำ
อืม
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าหลานสาวเจ้าของนี่งาม
ค่ะ
กับงามก็ต้องภูมิใจอะเนาะพอภูมิใจ
เออ
เห็นหลานสาวเจ้าของเป็นที่รักของคนทั่วไปก็ภูมิใจแทนน้องแพรวธิดา
เออ
ก็ตอน
ค่ะ
FC กลับไปบ้านนั่นบ่ล่ะก็ต้อนรับครับสู่บ้านนี้
แม่นค่ะ ค่ะ
ภูมิใจแทนหลาน
เพิ่นก็ว่าอันดีใจที่เพิ่นฮักเพิ่นฮักเฮา
ค่ะ
เฮาก็ฮักเพิ่นคือกันเด้อคิดฮอดว่าซั่นยาย
อื
อ
ว่า
ม
แพรวธิดาก็แซวยายอยู่นะยายเว้าเป็นแท้ <laughs> ก็คือความน่ารักของคุณยายนะคะที่
า อา
คือครั้งแรกที่ได้ไปดูสดๆปกติก็เคยดูแค่ในรูปใน
ค่ะ
ครับ
วิดีโอที่เห็นหลานทำแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็รำ
ค่ะ
อืม
เออนั่นแหละก็เป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อยากไปอีกบอกงี้นะคะเกินบอกว่าอยากไปอีกแต่คุณยายน่ะมีอายุแต่ดูแข็งแรงอยู่นะคะพี่น้องดูแข็งแรงดู
อื ม
ทะมัดทะแมงอยู่
ค่ะ
แล้วก็น้องแพรวธิดาค่ะพี่น้องกะ มีของกินแบบว่าถ้าเป็นแบบพวกเราๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออมันเป็นอาหารที่เราชอบเนาะอย่างพวกปลาดิบปลาแซลมอนกุ้งแช่
ค่ะ
อืม
น้ำปลาแต่ว่าถ้าสำหรับผู้เฒ่านะคะผู้เฒ่าผู้แก่นะคะโบราณเพิ่นสิบ่เคยกินเนาะเพิ่นสิบ่ฮู้จักเพิ่นก็สิว่าย้านเป็นคาวย้านเป็นหยัง แต่แพรวธิดานะคะก็นำปลาแซลมอนค่ะพี่น้องไปป้อนให้ยายกินทีแรกไม่กล้า
อืม ค่ะ
อืม
กินนะก็แบบว่าเออย่านมันคาวย่านมันคาวแต่กินเข้าไปเท่านั้นแหละ แซ่บ
อืม
อืม
<laughs> ก็เหมือนเราตอนแรกๆแหละเนาะไม่ค่อย
ค่ะ
แม่นครับ
กล้ากินอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เข้ามาป่าดิบเนาะพี่น้องเนาะป่าเข้ามาป่าบ้านเฮาขนาดเฮานางคั่วป่าอยู่แม่นบ่กำลัง
เออ แม่น
<laughs>
ทำป่าอยู่ยังรู้สึกว่าคาวต่อให้ทำสุกออกมาแล้วยังคาวแต่
อืม เออ
เข้ามาป่าดิบเขาก็ต้อง ผ่านการคิดมาแล้วล่ะว่าผ่านการลองซิมมาแล้วล่ะว่ามันบ่มันกินได้
อ่า
เขาก็เลยเอามาให้กินดิบๆได้เพราะฉะนั้นแต่ว่าคนที่กินครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่กล้ากินยังไม่กล้าที่จะลอ่ง
ใช ใช่ค่ะ
กะสิปานนี้สิแล้วขอโยงไปว่าเรื่องนางเอกพระเอกคือ
อ่า อ่า อ่า
อืม
กัน
ค่ะ
นางเอก LGBTQ พระเอก LGBTQ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่ในวงการหมอลำแต่อยากให้พวก
ค่ะ
แต่มี
คุณนะครับผมอยากให้แฟนคลับแฟนเพลงเปิดโอกาสเปิดใจต่ออันต้อนรับ
ค่ะ
LGBTQ เนี่ยนะครับผมที่มีความสามารถแล้วก็อยากจะเดินตามความฝันเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องเป็นหมอลำเป็นพระเอกนางเอกหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่นเพิ่นมีความตั้งใจแล้วก็มีความสามารถลองเปิดโอกาสให้พวกเพิ่นครับผมรับรองว่าคุณจะบ่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงไหมคะพี่ยะ
ค่ะ ก็ได้ไปเห็นเนาะ น้องแพรวธิดาได้โพสต์ใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวของน้องแพรวเนาะ ก็
อืม
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณบอสทั้ง3 ที่ก็บ่คิดว่า
อ๋อ
ตัวเองกำลังเหมือนเกินฝันกับการได้ไปเป็นนางเอกใน
อืม
อืม
ฤดูกาลนี้
ค่ะ
มันเกินฝันว่าตัวเองอ่ะมาไกลเกินฝันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นแรงสนับสนุนให้แพรวธิดาเหมือนมีแฟนคลับมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณตัวเองขอบคุณแฟนคลับขอบคุณนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
มันเกินฝันกับฤดูกาลนี้ที่ตัวเองก้าวขึ้นไป
ใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบกระโดดมากนะคะ
แมนค่ะ แมนจากตัวเองเป็นสาวหล่อเป็นนักร้องเป็นหมอลำสาวหล่อ
อืม
ค่ะ
สู่เป็นเขาเรียกว่านางเอกสาวสวยตัวแม่เลยก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
พอถึงบทถึงบาทแล้วเนาะน้องแพรวเนาะก็
ค่ะ
ฤดูกาลหน้าก็ฝากติดตามแล้วกันว่าน้องแพรวจะได้รับบทเป็นอะไรในฤดูกาลหน้า
ค่ะ
ครับ
จะ
ค่ะ
ผม
เล่นเป็นบทไหน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องแพรวธิดานะคะขอชื่นชมอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องไม่เคยขาดลามาสายเนาะเท่าที่เห็นก็คือทุกงานนะคะก็เห็นน้องแพรวตลอดอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
ถือเป็นความมานะแล้วก็ความขยันของนางเอกสาวหมอลำคนนี้ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะพี่น้องกับฝากเพจน้องแพรวธิดานะคะใครอยากจะรู้จักน้องแพรวมากขึ้นค่ะก็ไปติดตามที่แพรวธิดาแฟนเพจหรือที่เพจเสียงวิหคก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่
ครับ
ค่ะแล้วก็
ะ
ผม
อย่าลืมติดตามนะคะช่องทางนะคะบ่าวโจ้ดีไซน์สาวซีเมืองเลย
ครับ
ค่ะยายามาเพลินค่ะ
ยายาพาเพลินนะคะด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เฮากะลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีข่าวอย่างเพิ่มเติมกะสีมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะ
ครับส
ค่ะ
สวัสดีค่
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ